ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo วันนี้นะคะ เบลก็แอบมานะคะ แอบออกมานะคะ เดี๋ยว วันนี้เบลจะทำเซอร์ไพรส์โอ๊ตว่าเบลจะซื้อเกมให้โอ๊ตนะคะเพราะโอ๊ตเขาอยากได้มานานแล้ว แล้วแบบอุ้ยบ่นมานานมากแต่เขาไม่กล้าซื้อไงทุกคนรู้ใช่ไหมว่าโอ๊ตเขาเป็นคนงกมากนะคะเขาไม่มีวันซื้อหรอกดังนั้นเดี๋ยวเบลก็จะจัดให้เลยบ่นมากดีนะเพราะว่าเขาก็ทำงานมานานเนาะทำงานให้กับทั้ง ช่อง YouTube มาหลายปีแล้วดังนั้นเบลก็เลยเออถือว่าเป็นโบนัสให้เขาหน่อยละกัน คือบอกเลยว่าโอ๊ตไม่มีสงสัยแน่นอนเพราะว่าเกิดมาเบลกับโอ๊ตไม่เคยเซอร์ไพรส์กันนะคะแบบเป็นคนไม่โรแมนติกไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์นะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทำกันนะคะไม่รู้ว่าจะถูกจับได้ไหมไม่ถูกจับได้หรอกเซอร์ไพรส์ไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรกันมาก่อนเท่าไหร่นะคะ ไป ทุกคนไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะแอบเปิดคลิปหลอกๆในรถก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว เราไปดูหน้าคนโดนเซอร์ไพรส์กันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรโอ๊ตทำอะไร
อะไรนะ สมาชิกใหม่นะครับ
อ่าสมาชิกใหม่นะคะทุกคน รู้ยังว่าเป็นอะไร
รู้แล้ว
ตอบดิเป็นอะไร
แฮะ
โอ๊ตบอกรายละเอียดดิ สีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนี้โอ๊ตรู้แค่ว่ามันคือสี น้ำตาลน้ำตาลคล้ายๆวัว
เขาไม่เขาเจ้าของบอกว่าเป็นสีแดง
สีแดงสีแดง
นะอย่าเรียกว่าน้ำตาลเป็นสีแดง
สีส้มส้มแดงเนี่ย
เออสีแดงตาตาสีฟ้า
อืมอันนี้เขารู้แค่เนี้ย แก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 น่าจะเก็บ
อ่า ดูดิน่ารักนะคะทุกคนตัวกลมๆตัวประมาณนี้ประมาณนี้เอง <laughs> เราไปเจอกันนะคะทุกคนเห็นนี่ ทุกคนดูข้างหลัง ใครอยากเห็นหน้าแม่พี่เบลบ้าง <laughs> โอเคค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะไปดูกันดีกว่านะคะว่าน้องใหม่ของเราเนี่ยโอ๊ตจะชอบไหมเบลว่านะโอ๊ตต้องชอบแน่ๆบอกเลยว่าพอถึงนะแกจะแบบว่าชอบแน่นอน ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้นอยู่
ตอบอะไรครับ
ก็เก็บนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว
<laughs> เขาซื้อให้ ชอบไหม ดูเห็นไหมตัวสีแดงๆตาสีฟ้าฟ้า
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
นะครับ
อ่ะดู <laughs> เอาไปเลือกช่วยดูเขาด้วยช่วยดูด้วย
โอเคโอเค
เซอร์ไพรส์ตอนแรกเขากลัวแกจะรู้มากเลย <laughs> เขาเอาโทรศัพท์มาไว้อย่างเดียวเลยเขากลัวแกเห็น
เขาจะเห็นได้ไงคุณไม่รู้เลย
ไม่ตอนแรกอะเขาคุยกับพี่เขาค้างทิ้งไว้เขาไม่ได้ปิดหน้าแชทอยู่ๆนะทุกคนอยู่ก็มาพูดขึ้นมาว่าทำไมมันต้องเปลี่ยนเฟซด้วย
<laughs>
ใช่
เออใช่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 
เขาก็นึกว่าเขาก็ถามแกว่าเอ้าแกดูแล้วเหรอแกก็บอกว่าเออก็เข้าเฟซเมื่อกี้ก็ดูแล้วอะไรของแกก็ไม่รู้หรอกตอนแรกมันนึกว่าโอ๊ตจะรู้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
ก็ใช่ไม่ก็เชื่อแหละไม่รู้ขนาดเขายืนอยู่ตรงนี้ทุกคนโอ๊ตยังแบบเฮ้ยเดี๋ยวเรารอพี่ละพี่แพ้แค่อยู่แถวนี้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนตอนแรกคือแบบว่าเฮ้ยแบบว่าเขามารอคนอื่นหรือเปล่าแบบว่าไม่เราแบบของเขาเรายังไม่มาอะไรเงี้ยอ๋อ
ดีใจไหม <laughs> เซอร์ไพรส์ครั้งแรกในชีวิตเขาเลยใช่ไหมไม่เคยโดนเซอร์ไพรส์เลย
ใช่ ไม่เคยไม่เคยโดนอีกไม่เคยโดนเลย
อันนี้คือ
ต่อเข้าแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
จะเสร็จแล้ว
ค่าอาหารของหนูเป็นไงดีใจกับพี่โอ๊ตไหม พี่โอ๊ตไปขอบคุณซียูกับคุณเห็นด้วย ใช่ไหม
ครับ
ไม่ทะเลาะกันได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณสมาชิกทั้งหลาย
แล้วคนนี้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ซื้อแพะแคะให้จริงๆสิ <laughs> เริ่มเล่นเกม ไปหาแล้วไปหาละ ไปหาพ่อของเขาใช่ไหมคะ ไง ไอตัวแสบโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์แปลกอาจจะเชื่อใจคุณยากนะคะแต่เมื่อเขาเชื่อใจคุณแล้วเขาจะเชื่อใจคุณไปตลอดชีวิตเลยดังนั้นนะคะขอบคุณสำหรับเด็กๆด้วยนะคะสำหรับ เกมเครื่องนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย